สวัสดีค่ะ วันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือคณิตศาสตร์ สสวท เล่มใหญ่นะคะ เปิดไปที่หน้า 22 นะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของการในรูปแบบของจำนวนที่เพิ่มขึ้นและลดลงนะคะ ในหัวข้อ 1.6 แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละเท่าๆกันนะคะ มาดูข้อที่ 1 เขาบอกให้เติมคำว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลง และเติมตัวเลขแสดงจำนวนที่เพิ่มขึ้น หรือลดลงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูยกตัวอย่างข้อที่ 1 ลองมาดูซิตัวเลขแบบนี้เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ข้อที่ 1 80 83 86 89 92 95 98 เพิ่มขึ้นหรือลดลง 80 ไป 83 มากขึ้นใช่ไหมคะ มากขึ้นก็เป็นรูปแบบที่เพิ่มขึ้นนะคะ เขียนลงไปเลย เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะ เราก็ต้องเอาอะไร 83 กับ 80 มาลบกันใช่ไหมคะ ถึงจะรู้ว่ามันเพิ่มขึ้นทีละ 3 นะคะ 86 ลบ 83 ก็ 3 เหมือนกัน 89 ลบ 6 ก็ 3 เหมือนกัน ที่มาดูเดี๋ยวจะยกตัวอย่างข้อที่เป็นลดลง ถ้าตัวเลขมันเป็นมากไปหาน้อยก็จะเป็นในรูปแบบของการลดลง มาดูข้อ 3 ละกัน ข้อ 3 นะคะ 221 213 205 197 แล้วก็ไปจนถึง 173 เป็นยังไงคะ มากไปหาน้อย เป็นรูปแบบ เป็นแบบรูปที่ทำไมคะ ลดลงนะ ลดลงเท่าไหร่ ก็ต้องเอา 221 ตั้งลบด้วย 213 ใช่ไหมคะ ลดลงทีละเท่าไหร่เอ่ย ค่ะ ลดลงทีละ 8 นะคะ นักเรียนสามารถตั้งเข้าไปในเขียนเข้าไปในหนังสือเลยนะคะ แล้วก็ตั้งลบกันแบบนี้เลยนะ 3 ลบ 11 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 8 1 ลบ 1 ได้ 0 ค่ะ ตอนนี้เท่ากับ 8 เพราะฉะนั้นลดลงทีละ 8 นะคะ ที่เหลือในหน้านี้น่าจะทำได้นะคะ ต้องเติมคำว่าเพิ่มขึ้นและลดลงด้วย นี่เปิดหน้า 23 นะคะ วันนี้งานของเรามี 2 หน้า ในหน้า 23 เขาให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนในแบบรูปนะคะ ตัวเลขไม่ได้ลงท้ายด้วย 0 หรือ 5 เพราะฉะนั้นจะค่อนข้างยากอาจจะต้องเปรียบเทียบกันถึง 2 ตัว เพราะฉะนั้นมาดูในข้อที่ 1 ข้อที่ 1 759 752 745 เป็นลักษณะของการของรูปแบบเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ จากมากไปหาน้อยก็ต้องเป็นแบบลดลงใช่ไหม แบบลดลงใช่ไหมคะ แบบลดลงเราก็ต้องเอาตัวที่มากตั้งนะคะ เอาปากกาเอา759ตั้ง ลบด้วย752ตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ9ลบ2ได้7 2ตัวหน้า ลบกันได้0เพราะฉะนั้น ทำไมคะ ลดลงทีละ7เพราะฉะนั้นเราอยากรู้ค่าตัวนี้ตัวสุดท้าย เราจึงต้องเอา724ลบออกเท่าไหร่คะ ลบออก7เท่ากับ จำนวนที่มันลดลงทีละ7มาเรื่อยๆใช่ไหมคะตัวสุดท้าย4ลบ7ได้ไหม ไม่ได้ไปยืม2มาเป็น14ใช่ไหมคะ14ลบ7ได้7นะคะ1ชักลงมา7ชักลงมาเพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้คือ1 7 1 7พอเข้าใจเนาะ พอส่วน ในข้อต่อไปข้อที่2 128 137 146 155 164และให้หา2จำนวน อันนี้เป็นลักษณะของการทำไมคะ เพิ่มขึ้นนะ128น้อยแล้วก็เพิ่มขึ้นเป็น137เราก็ต้องเอา137เอาตัวมากมาตั้งลบด้วยตัวน้อยเราจะรู้ว่าแต่ละ ค่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลงเท่าไหร่เพราะฉะนั้นหาจำนวนที่เหลือมาให้ที่เขาเว้นเป็นช่องว่างไว้ให้นะคะข้อ2ก็หา2จำนวน ข้อ3ก็เป็นการเพิ่มขึ้นนะคะ ข้อ4เป็นรูปแบบอะไรคะ ข้อ4เป็นลดลงคุณครูเขียน กำกับให้ดีกว่า ข้อ2เป็นเพิ่มขึ้นนะคะ เผื่อคนที่ยังไม่เข้าใจจะได้ ระมัดระวังเอาข้อ3 45เป็น60เป็น75นี่ก็เป็นเพิ่มขึ้น ข้อ4ล่ะ 1,200 ลดลงมา 1,140 1,080 อันนี้เป็นลดลง ข้อ5 4,500 4,250 เป็นลดลง มีกี่ข้อส่วนข้อ6 ข้อ6 2,570 2,870 3,170 ก็เป็นเพิ่มขึ้น ให้นักเรียนสังเกตจากที่คุณครูเขียนไว้ให้นะคะโน้ตไว้ เพราะฉะนั้นลองบวกลบกันดูว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลงเท่าไหร่เราหาค่า มาเป็นคำตอบให้กับคุณครูนะคะสามารถเขียนทดลงไปในหนังสือได้เลยเสร็จแล้วอย่าลืมส่งการบ้าน2หน้ามาให้นะคะเราพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ